สวัสดีครับทุกท่าน คันนี้ก็เป็นอีกคันนะครับ Crv g one เครื่องยนต์เบนซิน เกียร์ดี ช่วงล่างดี เกียร์อัตโนมัตินะครับ ช่วงล่างนิ่ม สายลุยครับ เป็นรถ SUV น่าใช้ ไมล์น้อยมากครับ สีสวยรอบคัน ภาษีปี หกหก แอร์เย็น เล่มเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทุกจุด ภายในนี่สะอาด เป็นกำมะหยี่เบาะกำมะหยี่ดูสะอาดสะอ้านนะครับ หากท่านใดสนใจก็สามารถไปดูรถได้ที่ปากช่องครับ คันนี้ตั้งราคาไว้ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท สวยเลยครับ คันนี้ติดแหลกหลังคาให้พร้อม สมัยเปิดตัวนี่คันเป็นล้านครับ รถ SUV Crv g one หากท่านใดสนใจก็ ผมจะทิ้งลิงก์ติดต่อ
ผมจะทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ที่ใต้คลิปนะครับ
ผู้ขายไว้ที่ใต้คลิปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ